สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไครให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับวัดเมืองยะลาจังหวัดยะลาราคา250บาท ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ c o มเบอร์โทร0994848787 0994848787ครับ กดติดตาม YouTube ล้านพระ o o m เพจล้านพระ o m f เฟ e บ o o ล้านพระ o o m กดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิต์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบกวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับหลวงปู่ทวดเยียบน้ำทะเลจืดครับวัดเมืองยะลาจังหวัดยะลาราคา250บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร0994848787ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ